ขอนแก่นก็มีระบบน้ำดีๆ ไว้ใช้งาน งานนี้เป็นการจัดระเบียบท่อน้ำและวางระบบปั๊มน้ำใหม่ให้ลูกค้า งานนี้อยู่ในจังหวัดขอนแก่นอำเภอพลโดยงานนี้นะครับลูกค้าอยากให้จัดระเบียบแล้วก็วางระบบท่อน้ำให้ใหม่นะครับเพราะเนื่องจากของเดิมเนี่ยดูไม่เป็นระเบียบแล้วอย่างหนึ่งคือท่อน้ำทั้งหมดเนี่ยฝังอยู่ใต้ดินทั้งหมดนะครับลูกค้าก็เลยอยากให้ยกท่อน้ำขึ้นมาพ้นจากพื้นดินเนี่ยขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อให้สามารถมองเห็นลายท่อน้ำที่ไปเข้ายังจุดใช้น้ำต่างๆ ภายในบ้านครับโดยแผนงานของลูกค้านะครับลูกค้าอยากให้รวมระบบนะครับไว้ยังจุดจุดเดียวนะครับไม่ว่าจุดใช้น้ำจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับแต่ว่าการควบคุมเนี่ยอยากให้มันรวมเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นซึ่งคอนเซปต์ลูกค้านะครับชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการวางแผนกับทีมงานนะครับในการจัดระเบียบและก็วางระบบท่อน้ำให้ลูกค้าใหม่โดยจากระบบเดิมนะครับที่มีการวางท่อไปลายเดียวนะครับแล้วก็ไป tag ยังจุดใช้น้ำต่างๆนะครับแต่ว่าระบบที่ผมวางไปใหม่เนี่ยผมจะแยกลายออกนะครับห้องน้ำที่หนึ่งผมก็จะแยกเป็นหนึ่งวาล์วนะครับห้องน้ำที่สองผมก็แยกเป็นอีกหนึ่งวาล์วนะครับไม่ว่าจุดใช้น้ำจะมีกี่จุดนะครับทุกจุดนะครับจะมารวมกันในที่ที่เดียวนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมข้อดีของการแยกระบบน้ำเป็นโซนหรือเป็นจุดแบบนี้นะครับในกรณีที่ห้องน้ำห้องใดห้องหนึ่งหรือจุดใช้น้ำจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยมีปัญหานะครับเราสามารถควบคุมโดยการที่ปิดตัวนั้นไว้ก่อนนะครับแต่ส่วนอื่นๆ หรือห้องน้ำอื่นๆ จุดใช้น้ำอื่นๆเนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้ตามปกติครับหากใครมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ